สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูติ๋วกันนะคะ วันนี้คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเลขกันนะคะ ก่อนอื่นครูติ๋วจะพาเด็กๆไปร้องเพลงกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะ1 ถึง 10 1 ถึง 10มาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 5 6 7มีทั้งแปดและ9 10มีทั้งแปดและ9 10นับอีกทีนับอีกที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ร้องเพลงสนุกไหมคะเด็กๆ เมื่อสักครู่เด็กๆร่วมกันร้องเพลง นับเลข1ถึง10เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ครูติ๋วจะพาเด็กๆไปฝึกนับเลขกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูติ๋วเลยนะคะ เด็กๆเห็นตัวเลขด้านบนไหมคะ เด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ เลข1อาราบิก และเด็กๆก็ดูด้านล่างนะคะ เลข1ไทย เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย รูปภาพแตงโมนะคะ มีจำนวนเท่ากับ1นะคะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ นับ1ทีนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆฝึกอ่านกันนะคะ หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม่เอก1ต่อไปเลข2อาราบิกนะคะเด็กๆ ข้างล่างก็คือเลข2ไทย เรามาฝึกนับจำนวนภาพกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่าเป็นรูปเฟรนช์ฟรายมีจำนวนเท่าไหร่คะเด็กๆนับ1 2เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ให้เท่ากับ2นะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านกันนะคะ สอ งอ 2ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวเลข3อาราบิก และข้างล่างก็จะเป็นเลข3ไทยนะคะ เด็กๆเห็นรูปแครอทไหมคะ แครอทมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 1 2 3ต่อไปเด็กๆก็มาฝึกอ่านกันนะคะสอ อาม3ค่ะทีนี้ก็จะเป็นเลข4อาราบิก เด็กๆเห็นไหมคะ ข้างล่างก็คือเลข4ไทยนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะเป็นภาพไอศครีมนะคะ ไอศครีมมีจำนวนเท่าไหร่ เด็กๆดูนะคะมาฝึกนับกัน1 2 3 4เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะให้เท่ากับ4นะคะ ดูซิ เด็กๆชูนิ้วครบไหมคะ จำนวนเท่ากับ4นะคะ ต่อไปเราก็มาฝึกอ่านกันค่ะสออีสีไม่เอกสี ต่อไปนะคะ เลข5อาราบิกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเลข5ไทยนะคะ ทีนี้เด็กๆก็มาดูรูปภาพนะคะเป็นรูปภาพองุ่น องุ่นมีจำนวนกี่พวงเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะให้เท่ากับจำนวน5นะคะ ชูนิ้วครบหรือยังคะ นับใหม่นะคะ1 2 3 4 5ทีนี้เรามาฝึกอ่านกันนะคะ หออาหาหาไม่โท5ต่อไปก็เป็นเลข6อาราบิกนะคะเด็กๆด้านล่างก็จะเป็นเลข6ไทยนะคะ เด็กๆเห็นภาพแอปเปิลไหมคะโอ้สีสวยมากเลยเด็กๆมาช่วยกันนับลูกแอปเปิลกันนะคะ1 2 3 4 5 6ทีนี้ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ให้เท่ากับ6นะคะ ชูนิ้วค่ะ1 2 3 4 5บวกอีก1ชูอีกนิ้วนึงนะคะเป็น6ต่อไปเราก็มาฝึกอ่านกันนะคะ หอโอกอ6นะคะ ต่อไป เราก็มาพบกับเลข7อาราบิกนะคะ ข้างล่างก็เป็นเลข7ไทยนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะเป็นภาพอะไรเอ่ยมันเป็นเครื่องเล่นนะคะ อ้าวเขาเรียกว่าลูกตะกร้อนั่นเองนะคะเด็กๆช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 6 7ลูกตะกร้อมีทั้งหมด7ลูกนะคะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ลองดูซิครบไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าครบแล้วเด็กๆมาฝึกอ่านกันนะคะ จอเอดอ7นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาพบกับเลข8อาราบิกนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็นเลข8ไทยนะคะ เรามาดูภาพกันบ้างนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นลูกอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าลูกราสเบอร์รี่นะคะ สีสวยมากเลยนะคะเด็กๆมาฝึกนับกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดจำนวนกี่ลูกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาค่ะ ให้เท่ากับจำนวน 8 นะคะ เมื่อครบแล้วเรามาฝึกอ่านกันเลยนะคะ